สวัสดีครับ แอดมิน Page Not Just แปลและเปิดดิกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาต่อกันเลยที่เรื่องราวของ Relative Clause คราวที่แล้วเราว่ากันด้วยเรื่องของ non-defining relative clause non-defining relative clause คุณสมบัติของมันเครื่องหมายที่จะต้องมีก็คือเครื่องหมาย comma และ relative pronoun ที่ห้ามใช้ก็คือ that ข้อข้างล่างเมื่อเห็นคอมมาแบบนี้แล้ว เป็น non-defining แน่นอน เป็น non-defining comma ต้องมีเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีตรงนี้ตรงนี้ และสิ่งที่ห้ามใช้ก็คือ that ฉะนั้นเมื่อห้ามใช้ that เราตัดข้อใดทิ้งไปครับ A B C D ตัดข้อ C ทิ้งไป ขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่า non-defining มี comma แล้วก็ห้ามใช้ that defining บ้าง คุณสมบัติก็จะตรงข้ามกัน defining จะไม่มี comma แล้วก็ that จะใช้ได้ เราจะมาดูกันนะครับสำหรับสองบรรทัดแรกของทุกอันนั้น เมื่อรู้ว่าเป็น defining ใช้ that ได้ ใช้ that ได้ ในแต่ละอันเปิดวงเล็บเพื่อให้ทราบว่านี่คือ relative clause relative clause ทำหน้าที่ขยายอะไรนะ ขยายนามวลี which has a garden that has a garden ขยาย a house which our parents like that our parents like ขยาย a cat which our parents are afraid of that our parents are afraid of our parents are afraid of of which our parents are afraid ขยาย a cat ถ้าให้ดูที่สองบรรทัดแรกสองบรรทัดแรก which กับ that เหมือนกันทั้งสามชุด แต่ภายในนั้นต่างกัน ให้แอดวิเคราะห์นะครับ a house นั้นเป็น N P which นั้นเป็น relative pronoun และ has นั้นเป็น verb นี่คือ N P R V อันที่สองชุดนี้นะครับ we bought a cat which our parents like a cat นั้นเป็น N P which นั้นเป็น R our parents เป็น S liked เป็น V ความแตกต่างกันระหว่าง N P R V กับ N P R S V ก็คือดังนี้ ถ้าเป็น N P R V นี่คือ N P นี่คือ R นี่คือ V ถ้าแยกประโยค I like a house which has a garden สามารถแยกได้ดังนี้ I like a house A house has a garden จะเห็นได้ว่า a house นั้นเป็นประธานของกริยา has เมื่อใดก็ตามจำไว้เลยว่าถ้าเจอ N P R V N P ตัวนี้จะเป็นประธานของกริยาภายใน relative clause N P นั้นจะเป็นประธานของกริยาภายใน relative clause A house กระทำไปที่ has ถ้าเป็น N P R S V บ้าง We bought a cat which our parents liked แยกประโยคได้ดังนี้ We bought a cat our parents liked a cat. We bought a cat which our, our, our parents liked. Our parents subject liked verb a cat เป็นกรรมของกริยา liked เมื่อใดก็ตามเจอ N P R S V ให้จำไว้เลยว่า a cat นั้นเป็นกรรมของกริยาใน relative clause liked มากระทำที่ a cat N P R V N P R S V ยังมีอีกจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่ง นั่นได้แก่ N P R V นั้นจะไม่สามารถละ which ละ that ได้ I like a house has a garden โครงสร้าง S V S V แบบนี้ ภาษาอังกฤษไม่มีผิดไวยากรณ์นะครับ แต่ถ้าเป็น N P R S V จะสามารถละ which ละ that ละ relative pronoun ได้ We bought a cat our parents liked ลองแปลดูจะแปลได้ว่า พวกเราซื้อแมวตัวหนึ่ง พ่อแม่ของพวกเราชอบ อดไม่ได้ที่จะเติมคำว่าซึ่งกับคำว่าที่ในจุดนี้ พวกเราซื้อแมวตัวหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่ของพวกเราชอบ พวกเราซื้อแมวตัวหนึ่งที่พ่อแม่ของพวกเราชอบ เมื่อใดก็ตามที่อดไม่ได้ที่จะละซึ่งละที่ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ทราบไว้เลยว่า อันนี้คือเป็นจุดที่มีการละ relative pronoun อยู่ ต่อไป นอกจาก N P R S V แล้วที่สามารถละ relative pronoun ได้ N P R S V แล้วก็ preposition ก็สามารถละ relative pronoun ได้เช่นเดียวกัน อ้าว N P R S V preposition นี้มันคืออะไร นี่คือ N P นี่คือ R นี่คือ S นี่คือ V นี่คือ preposition ถ้าแยกประโยค we bought a cat which our parents are afraid of ก็จะสามารถแยกได้เป็นสองประโยค เป็น we bought a cat our parents are afraid of a cat. Our parents are afraid of a cat. Our parents คือ subject are เป็นกริยา of เป็น preposition และ a cat นั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่า object of preposition นั่นก็แปลว่ากรรมของบุพบท เป็นกรรมของบุพบท แต่ถ้า N P R S V we bought a cat which our parents liked อันนี้เป็น object of verb a cat นั้นเป็นกรรมของกริยา liked N P R S V prep เมื่อเจอแบบนี้แล้ว สิ่งที่คล้ายกับ N P R S V ก็คือสามารถที่จะละ which ละ that ได้ พวกเราซื้อแมวซึ่งที่พ่อแม่ของพวกเรากลัว แต่ก็มีความพิเศษหนึ่ง ถ้าคนเขียนต้องการจะทำให้ประโยคดูมีความเป็นทางการ We bought a cat which our parents are afraid of สามารถที่จะย้าย of ขึ้นมาอยู่หน้า which ได้ กลายเป็น we bought a cat of which our parents are afraid. โครงสร้างทั้งสามแบบจำนวนประโยคที่เป็นไปได้เนาะจะเรียงจากน้อยไปหามากตั้งแต่ N P R V N P นั้นคือประธานของ verb ใน relative clause เป็นไปได้สองโครงสร้าง N P R S V N P นั้นคือกรรมของ verb ใน relative clause เป็นไปได้สามโครงสร้าง which ได้ that ได้ ละได้ N P R S V prep เป็นไปได้สี่โครงสร้าง which ได้ that ได้ ละได้ และโยนบุพบทมาอยู่หน้า relative pronoun ได้สี่โครงสร้าง สิ่งที่จะใช้ในการตอบข้อสอบ ข้อนี้ก็ได้แก่ นี่นะครับ N P R S V prep The ghost, comma the dot is Casper มีข้อหนึ่งเป็น N P แล้วก็มีนี่คือ N P ใช่ไหม แล้วก็มี R แล้วก็มี S แล้วก็มี V prep นี่ R นี่ R นี่ S นี่ S นี่ V V อันนี้ไม่มี prep ตัดทิ้งไป อันนี้มี prep เก็บไว้ ฉะนั้นเห็นแล้วนะครับว่าข้อ B นั้นเข้ากับโครงสร้าง N P R S V prep และคำว่า afraid ต้องมีคำว่า of อยู่แล้ว ข้อ D ผิดอย่างไร ผิดเพราะ อย่างที่แอดได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ โครงสร้างที่เป็นทางการของ relative clause ที่เป็นแบบ N P เป็น object of preposition นั้น สามารถที่จะโยน of ไปอยู่หน้า which ได้ ถ้าจะให้ถูกต้องก็ต้องเป็น the ghost of which she is not afraid แค่นี้ไม่ต้องมีคำว่า of ข้อนี้ผิดเพราะมีคำว่า of ตรงนี้เกินเข้ามา เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปที่ สอง มีเรื่องของ relative clause ที่มี which นะครับ ทั้ง สาม แบบ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของ relative clause ในประเด็นใดต่อต้องมาติดตามกันนะครับ วันนี้แอดไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ